ตัวอย่างจากการหา Shopee Coin จากประสบการณ์จริงของผมเลยนะครับ วันนี้จะมาทำมาดูครับ อ่ะวิธีแรกนะครับอ่ะเดี๋ยวเอางี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ประวัติการใช้ coin ของผมเนาะที่ผมได้ coin มานะครับ เดี๋ยวให้ดูฮะ นี่ฮะกดมาตรงนี้แล้วก็กดไปที่ เหรียญนะฮะมันจะมีลูกศรอยู่เนาะ นี่ครับเห็นไหมฮะ นี่ฮะ นี่ผมได้ coin จริงๆนะเนี่ยเห็นไหมครับมีบวกสามสิบบวกสี่สิบนะครับเห็นไหมครับมีมีลบนี่คือใช้ coin จริงๆเนาะเดี๋ยวให้ดูเนี่ยบวกลบแปดสิบสามเห็นไหมฮะนี่บวกหนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะฮะเนี่ยจากการซื้อ cashback นะฮะสินค้าสินค้าใช่ไหมฮะเนี่ย เป็นอีกหนึ่งวิธีหนึ่งเหมือนกันครับที่ที่ได้นะครับนะเดี๋ยวอันนี้บอกวิธีนิดหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับคือเวลาเราซื้อสินค้าใช่ไหมครับมันก็จะมี cashback นะฮะเราซื้อสินค้าถ้าสมมุติว่าสินค้านั้นเขามี cashback ก็คือให้ coin กลับมานะครับเราก็จะได้นั่นเองนะครับเนี่ยเหมือนที่ผมซื้อกระเชียงเนาะผมก็จะได้ coin กลับมานั่นเองนะครับ อ่ะเนี่ยผมใช้ coin นี่ฮะเมื่อวันที่เก้าเดือนหนึ่งนะผมซื้อ ไก่เชียงแล้วผมได้ coin มาสองร้อยยี่สิบแล้วก็ผมก็ใช้ซื้อวันนั้นอีกเอ่อผมก็ใช้ coin สองร้อยห้าสิบหกลบไปนะเนี่ยก็คือ ตีว่าหนึ่งบาทนะครับหนึ่ง coin เท่ากับหนึ่งบาทผมได้เงินกลับมาสองร้อยยี่สิบนะฮะแต่ว่าผมก็ใช้ coin ที่ผมมีอยู่ แลกไปก็คือแลกเป็นส่วนลดอะครับมันคือลบไปสองร้อยห้าสิบหกเลยนะครับสมมุติว่าสินค้าชิ้นนี้พันหนึ่งลบไปสองร้อยห้าสิบหกนี่คือผมจ่ายแค่ เจ็ดร้อยกว่าบาทถูกไหมฮะเนี่ยครับช่วยได้เยอะเลยนะครับนะนี่คือประวัตินะที่ผมใช้ coin จริงๆเนาะแล้ววิธีที่หนึ่งก็คือ ซื้อสินค้า cashback นะครับนี่ประมาณประมาณนี้นะกันนะฮะ โอเคประมาณนี้นะฮะให้เห็นคร่าวๆมันจะมีนะบวกสองร้อยลบสองร้อยอะไรเยอะเยอะเยอะนะฮะโอเค แล้ววิธีที่สองครับก็คือ เมื่อกี้นะฮะอ่ะกลับไปหน้าแรกก่อนครับวิธีที่สองคือเข้ามาที่ฉันครับ แล้วเข้าไปที่อ่ะเวลาเข้าที่ฉันปุ๊บมันก็จะดึงมาหน้านี้ก่อนเนาะเลื่อนลงมาข้างล่างครับ มาคลิกที่ Shopee Coin ครับแล้วก็ติ๊กตรงนี้ฮะแวะเข้ามาอีกครั้งพรุ่งนี้รับเลยหนึ่งหนึ่ง coin ก็คือในที่นี้คือผมกดไปแล้วเนาะมันก็เลยบอกว่าให้แวะมาพรุ่งนี้อีกแต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยกดเนาะมันก็จะให้เรามีกดปุ่มเข้าไป วันแรกๆที่เราจะได้เนี่ยครับเราจะได้ Shopee แค่ ศูนย์จุดหนึ่ง coin ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดห้า อะไรก่อนเนาะกว่ากว่าจะได้หนึ่ง coin ก็จะกดถึงวันหลังๆนั่นเองนะครับพอเรากดครบเจ็ดวันปุ๊บเนี่ยเราก็กลับไปสู่การกด ศูนย์จุดหนึ่ง coin เหมือนเดิมนะฮะเราก็กดเวียนไปเรื่อยๆฮะว่างๆเราก็เข้ามากดเล่นได้เนาะอันนี้คือเป็นการสะสม coin วิธีที่สองนะครับ วิธีที่ได้จริงๆเนาะ สาม top up ครับวิธีนี้ top up นะฮะนี่ฮะเข้ามาหน้าแรกนะครับหน้าแรกปุ๊บมันก็จะมี top up อยู่เห็นไหมครับตรงรูปโทรศัพท์มือถือครับที่เป็นโทรศัพท์สีเขียวครับจากแถวสองนะครับนะแล้วก็เมนูที่สี่นะครับจากนับจากด้านซ้ายเนาะกดไปเลยฮะ นี่ เนี่ยครับในส่วนนี้คือได้เยอะนะครับนะ ผมบอกเลยว่าได้เยอะนะฮะเวลาเราหา Shopee Coin จากไหนครับเนี่ยฮะเวลาเนี่ยแบนเนอร์ด้านบนเนี่ยที่มันที่เราเลื่อนๆเนี้ยเนี่ยฮะเวลามันแจกนะครับมันจะให้ coin สมมติว่าเราเติมหนึ่งร้อยนะครับมันจะให้ coin ห้าสิบ coin หรือยี่สิบ coin สามสิบ coin สี่สิบ coin นี่แล้วแต่นะครับคือเหมือนกับว่าปกติเราเติมเงินแล้วก็เติมหนึ่งร้อยก็ได้หนึ่งร้อยแล้วถูกไหมฮะแต่นี้เราได้ Shopee Coin เพิ่มมาด้วยครับมันคุ้มคุ้มมากๆเลยฮะสมมตินะฮะ สมมติเนี่ยตรงนี้ฮะกดเข้าไปเลยครับปุ๊บแบนเนื้ออันไหนสักหนึ่งสักอันก็ได้ครับนะเนี่ยมันบอกว่าเนี่ยฮะ เนี่ยครับเนี่ยเก็บโค้ดเห็นไหมฮะโอ้โหสูงสุดห้าสิบห้า coin เดี๋ยวเติมให้ดูเลยแล้วกันฮะรับคืนห้าสิบห้า coin ดูนะเก็บโค้ดครับปุ๊บโอ้โหวันนี้ได้เยอะ ได้เยอะครับนี่ฮะแต่นี่เฉพาะลูกค้าใหม่ครับแต่เมื่อกี้เห็นไหมฮะนี่ห้าสิบห้า coin ครับได้จริงๆเลยนะ เดี๋ยวเติมให้ดูครับเดี๋ยวเติมเดี๋ยวเติมให้ดูเลยรับคืนนะใช้ได้ถึงยี่สิบหกวันนี้ก็ยี่สิบหกเนาะโอเคใช้ได้วันนี้แหละ ห้าสิบห้า coin เดี๋ยวให้ดูแต่ขั้นต่ำแปดสิบก็คือเดี๋ยวผมจะเติมร้อยนึงนี่ฮะมันมีส่วนลดอีกไหมอันนี้แต่เฉพาะลูกค้าใหม่เลื่อนลงมาข้างล่างเนี่ยฮะผมกดไปแล้วเนาะเนี่ยถ้าเติมห้า ถ้าเติมหนึ่งร้อยก็จะได้ยี่สิบห้า coin เนาะนี่คือเหมือนกันบินพวกจ่ายบงจ่ายบินเนี่ยผมใช้หมดเนาะ เนี่ยฮะผมกดรับหมดแล้วครับตอนนี้ <laughs> อันนี้คือดูหนังก็ได้เหมือนกันครับนะก็จะก็จะได้ coin ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะสูงสุดหนึ่งร้อย coin สมมุติเราซื้อสองร้อยเราก็จะได้หนึ่งร้อย coin นั่นเองนะครับโอ้โหเนี่ยมีเยอะแยะเลยฮะนะใครอยากดูก็ได้ใครอยากใช้ก็ลองดูครับ ผมใช้ดูเลย อ่ะผมเติมเงิน อ่ะเติมเงินเลยนะเติมเงินให้ดูเลยฮะนี่เอาเบอร์ผมปุ๊บเติมไปเลย นี่ครับ เนี่ยผมใช้ coin ที่ผมมีฮะเป็นส่วนลดอีกจากที่ผมต้องจ่ายหนึ่งร้อยใช่ไหมผมเติมหนึ่งร้อยเนาะผม เอ่อผมจ่ายแค่เจ็ดสิบห้าบาทใช่ไหมฮะแล้วก็เดี๋ยวดูนะฮะผมกด ผมกดเลือกใช้ส่วนลดนะนี่ฮะที่ผมกดเมื่อกี้รับคืน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ coin ขั้นต่ำแปดสิบสูงสุดห้าสิบ coin กดไปเลยฮะปุ๊บ เอ๊ะโอเคเห็นไหมฮะผมก็จะได้ Shopee Coin มาห้าสิบนะฮะกดชำระไปเลย ตัดไปเลยครับ โอเคเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดู เรามาดูครับเดี๋ยวกลับไปหน้าแรกก่อนหน้าแรกอ่ะนี่ก็มีแจ้งเตือนอ่ะตอนนี้ coin ผมเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวดูนะฮะ เหลือสี่สิบหกแล้วนะเพราะเมื่อกี้เพราะเมื่อกี้อ่ะเอ่อผมใช้ coin ยี่สิบห้า coin เป็นส่วนลดในการเติมเงินหนึ่งร้อยบาทเนาะจากเจ็ดสิบเอ็ดเหลือลบยี่สิบห้าก็เหลือสี่สิบหกครับเดี๋ยวผมกดยืนยันคำสั่งซื้อที่ผมสั่งซื้อ เงินไปเอ้ยเติมเงินไปหนึ่งร้อยนะครับกดยืนยันครับปุ๊บ เดี๋ยวให้ดูเลยฮะ นี่ฮะ นี่ครับ อ่ะ ยัง refresh นิดนึง ดึงจากบนลงล่างเห็นไหมฮะ เพิ่มมาจาก สี่สิบหก เป็น เก้าสิบหก เพิ่มมา ห้าสิบ เลยนะครับ เห็นไหมฮะทุกท่าน นะ พอเห็นแล้วนะ โอเค อันนี้วิธีที่สามแล้วนะ วิธีที่สี่คือ lowest นะฮะ lowest price อันนี้คือผมการันตีเลยว่าได้ดีจริงๆ คือคุ้มค่าโดยที่เราไม่ต้องเสียอะไรเลยนะ แต่เราจะเสียเวลานิดนึง นั่นเองนะ เนี่ยฮะ เราเข้ามาจากตรงนี้ใช่ไหมเมื่อกี้ ตรงนี้ฮะ เลื่อนมาใช่ไหมครับ ตรงเมนูที่เขียนว่าถูกที่สุดนะครับ ตรงรูปที่เขียนว่าถูกที่สุดนะฮะ แล้วเขียนว่า lowest price guarantee นะฮะ กดเข้าไปครับ มันเป็นการันตีจาก Shopee นะครับ ว่าสินค้าที่ได้รับเครื่องหมายนะฮะ ว่าสินค้าที่ได้รับเครื่องหมายเนี่ยคือราคาถูกที่สุดนะครับ ใน ราคาถูกที่สุดนะฮะ จาก เว็บเขาแล้วก็ เว็บ Lazada นั่นเองนะ ก็คือเขาให้เทียบกับ Lazada นะครับ เนี่ยครับเขาเขียนว่าราคายืนยันราคาถูกที่สุด คือถ้าสมมุติว่าสินค้าชิ้นไหนก็ตามนะ ถ้ามีป้ายยืนยันราคาถูกที่สุดเนี่ย คือเขาการันตีแล้วเนาะว่าถูก ถ้าสมมุติว่าเราไปหาหรือเราไปเทียบกับ Lazada ครับ เอาสินค้าชิ้นนี้เลยไปเทียบกับ Lazada แล้วถ้าใน Lazada ถูกกว่าเราก็สามารถมาแจ้งกดแจ้งได้เลยนะ กดตรงนี้ครับที่เป็นลูกศร ที่เป็นลูกศรของป้ายยืนยันราคาถูกปุ๊บกดแจ้งได้เลยครับ ว่าเนี่ยครับกดปุ๊บว่าเนี่ยราคาสินค้าชิ้นเนี้ยแพงกว่าใน Lazada นะ แล้วเราก็เอาลิงก์จาก Lazada ที่เป็นสินค้าชิ้นนั้นนะครับ มาวางไว้ตรงนี้นะ แล้วเราก็จะได้ รับ Shopee Coin นั่นเองนะ เดี๋ยวผมให้ดูเนี่ย test สดๆร้อนๆเลยฮะเมื่อ สิบเอ็ด ครึ่งนะฮะหรือ สิบเอ็ดโมงครึ่งที่แล้วนะครับผมลองดูนะ ผมได้ครับนะ ผมทำสดๆเลยเนี่ยฮะ โอเค โอเค นี่ให้ดูตั้งแต่นี้ฮะ นี่ครับผมแจ้งสินค้าชิ้นนี้ครับ นี่คือเคสในกรณีที่สี่นะฮะ วิธีการหานะก็คือ lowest price นั่นเองนะ ก็คือการแจ้งยืนยันราคาถูกที่สุดนะครับ แต่ว่าผมไปเทียบ Lazada เนี่ยครับผมดูใน ในสินค้าชิ้นนี้ครับ ตอนแรกมันมีป้ายอยู่นะครับ ผมก็เลยเอาสินค้าชิ้นนี้ฮะไป search ของเว็บ Lazada ดูครับ ว่าเนี่ยราคามันแพงกว่าหรือว่าน้อยกว่า เงื่อนไข เงื่อนไขก็คือว่า ต้องราคา ของ Shopee เนี่ยแพงกว่าของ Lazada แล้วก็ต้องเป็นสินค้าชนิดเดียว ขนาดเดียว สีเดียว รสชาติเดียว อะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ ทุกอย่างต้องเหมือนกัน แล้วก็เทียบกัน แล้วถ้าสมมุติว่า Lazada ถูกกว่าเนี่ย ก็สามารถกดแจ้งได้เลยนะ เมื่อเราแจ้งปุ๊บ มันก็จะมาหน้านี้ครับ แล้วเราก็กดส่งไปครับ แล้วผมก็เขียนว่าเนี่ย เพราะเขาบอกว่าต้องระบุ ต้องระบุด้วยว่าเออรายละเอียดสินค้าเป็นยังไงนะ ผมก็บอกว่ามีขนาดเดียวเป็นตู้ลำโพงสีดำเดียวกัน ทุกอย่างเหมือนกัน ราคาใน Shopee แพงกว่า ตรวจสอบดูได้เลยครับ อ่า แล้วเขียนชื่ออีกทีนึงว่าตู้นี้นี่ปุ๊บ โอเค เขาบอกว่า โอเค ทาง Shopee ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ Shopee Coin ส่วนลด สามสิบ บาทให้เลยนะครับ แต่ว่า เอ่อเขาจะอัปเดต Shopee Coin ให้เนี่ยภายใน สิบสี่ วัน แล้วก็ Coin นี่จะมีอายุประมาณ สาม เดือนนั่นเองนะครับผม โอเคสี่เคสนี้ผมบอกเลยว่าได้จริงนะฮะถ้าหากใครชอบคลิปนี้อยากให้ทำอะไรอีกเกี่ยวกับ Shopee ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามผมไปเรื่อยๆด้วยนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ